มาต่อกันที่ลิเวอร์พูลกันหน่อยค่ะ
ครับ
อันนี้ลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นเรื่องของมหากาพย์เทรนต์นะ ว่าจะเอายังไงเทรนต์อีกแล้วเทรนต์อีกแล้วก็คือด้วยสถานการณ์ตอนนี้เทรนต์ดูสุ่มเสี่ยงสุดที่จะไม่ต่อ
เคสอีกแล้วเหรอ ครับ
ที่จะดูคุยกันไม่จบ แล้วก็ที่สำคัญค่ะฝั่งของเรอัลมาดริดให้ความสนใจอย่างชัดเจน แล้วก็บอกเลยว่า show me the money ก็คือโชว์ นึกออกปะ ยื่นเงินข้อเสนอเป็นเงินก้อนโตค่าเหนื่อยมหาศาลให้เทรนต์ล่อใจ
ครับ
และอย่าลืมว่ามีเพื่อนเขาอยู่ที่นั่นด้วยน้องจูดก็อยู่
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยมาดูในรายละเอียดกันก็คือฝั่งเรอัลมาดริดเนี่ย
อืม
หนึ่งแน่นอนค่าเหนื่อยเยอะกว่าลิเวอร์พูลอยู่แล้วอันเนี้ย
ครับ
ถ้าเธอรักฉันจริงก็กัดก้อนเกลือกินด้วยกันนะประมาณนั้นเนอะใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของสัญญากับเทรนต์เนี่ยค่ะมันก็มี2กระแสอันนี้ต้องบอกก่อนว่าทางฝั่งของมาดริดก็พยายามที่จะล่อตาล่อใจด้วยกันเฮ้ยถ้ามาอยู่ที่นี่
อือฮึ ครับ อืม
โอ้ทีมราชันชุดขาวนะ
ครับ
ซูเปอร์สตาร์เต็มทีมอยู่จะมาเป็น หนึ่งในกาลาติกอสเวอร์ชันใหม่
อืม
ใช่ไหมค่าเหนื่อยแต่ฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้ฝั่งก็มีการพูดเหมือนกันว่า ครอบครัวของเทรนต์ยังไงก็อยากให้เทรนต์อยู่อังกฤษ
ครับ
ก็คือเป็นอีกปัจจัยสำคัญว่าก็พ่อเชียร์ลิเวอร์พูลบ้านเป็นแบบโหเป็น Scouser แต่เกิด
อืม
ก็ยังมองว่าอยู่ในอังกฤษอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วก็แบบอยู่กันจนเป็นตำนานก็น่าจะดีกว่า
ครับ
แต่มาดูฝั่งของเรอัลมาดริดก่อนนะคะที่เขาพยายามที่จะทุ่มค่าเหนื่อยประมาณ 14-15 ล้านปอนด์ต่อปี
อืม
ให้เทรนต์ได้พิจารณา ปัจจุบันเทรนต์รับอยู่ที่ประมาณ9ล้าน3แสนปอนด์
อืม
9ล้าน3แสนปอนด์ต่อปีนะที่
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
อืม
แล้วก็ การต่อสัญญาใหม่เนี่ย คืออย่างที่เราเคยคุยกันไปหมดแล้วเนาะว่าคิดว่าเทรนต์เองก็ต้องเอเจนต์กับเทรนต์ก็ต้องคุยกันแล้วก็ยื่นสัญญาที่มัน สมน้ำสมเนื้อกับความเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในขณะนี้
ครับ อืม
ซึ่งคิดว่าก็ยังคุยกันอยู่นะคะตอนนี้คิดว่า3คนนี้การคุยสัญญาเนี่ยมันอยู่ในช่วงพูดคุยกันหมดนั่นแหละแต่จะจบอย่างไรเท่านั้นเองอย่างฟานไดเองก็เพิ่งมาบอกว่าอ๋อคุยกันอยู่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
อืม ครับ
แต่เพราะว่าเชื่อฝั่งลิเวอร์พูลก็เคี่ยวใช้ได้อะใช้ได้เลยอะนะคะส่วน
อืม
เมื่อวานนี้มีข่าวที่เนี่ยอ่านแล้วก็ประหลาดใจนิดนึงค่ะเรื่องของเคียซ่าอยู่ดีๆก็มีข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลเตรียมจะปล่อยยืมเดือนมกราคม
<laughs>
เหมือนเซิร์กซีอะ เนอะวะ เห็นข่าวนี้แฟนแมนยูรู้สึกอย่างไรแฟนลิเวอร์พูลรู้สึกอย่างนั้นอะ
ยังไม่ทันเล่นเลย
เดี๋ยวพี่เขาลงไป40นาทีถึงหรือยัง
<coughs> ไม่แต่ตอนที่เจ็บๆนะเมื่อวานที่ผมแซวผมบอกว่าตอนแรกอิจฉาตอนนี้เริ่มสงสาร
เริ่มสงสารละคือแต่ อันเดอร์สล็อตให้เหตุผลมาแล้วเลยนะว่าไม่ตาย
ตายไหม ไม่ตายไหม
ว่าความฟิตพอความฟิตเขายังไม่ถึงเขาไม่ได้มา pre-season คือมาตอนนั้น มันแบบ pre-season กันไปหมดแล้ว
เออ
แล้วก็ ทำให้สภาพร่างกายมันเปลี่ยนลีกอะ นักเตะอิตาลีอะจากซีเรียอามาอยู่พรีเมียร์ลีกแล้วเดิมเขาเป็นคนที่อาจจะมี เรื่องบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ก็ต้องค่อยๆแหละ
ใช่มันก็ต้องค่อยๆต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะแต่อ่านข่าวนี้แล้วถึงกับมองบนใช่คุณพี่ขี้หนูถูกต้องว่าเดี๋ยวนะเธอ เดี๋ยว ค่าเหนื่อยเขาเนี่ย
อิตาลีเล่นเกาโชเมคาโต้เล่น
150,000 แล้วก็ซื้อมาด้วยความตั้งใจนะไม่ใช่ว่านึกออกใช่ปะ
เออ
จะมาปล่อยยงปล่อยยืมอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วอย่าลืมว่า 2-3 เกมที่ลงไปถึงแม้จะแบบเป็นตัวสำรองลงแต่ก็
เขามีฉายแววบ้างยัง
เขาม
เหรอี
จำได้ไหมที่เปลี่ยนเกมแรกที่ลงอ่ะแล้วมีจังหวะที่จะได้ยิงเลยอ่ะแล้วก็เกม2ก็คือดีเพราะฉะนั้นเนี่ย เราว่าข่าวนี้ไม่จริง
อืม ก็เป็นสื่ออิตาลีเล่นครับ
แบบ ใช่ไม่
ก็สื่ออิตาลีก็พยายามเล่นเซิร์กซีกลับมาที่
ใช่ ใช่
เกาโชเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้อันนี้ขอเมานิดนึงน่ารักมากแต่สโมสรก็เพิ่งปล่อยออกมานะ มันจะมี ภาพก่อนเกมไลป์ซิกอะ
ครับ
รู้เปล่าว่าเขาไปทำอะไรกันไปสวนสัตว์
ฮะ เพื่อ
ก็คงไปเดินพักผ่อนหย่อนใจอะ
ลิเวอร์พูลเนี่ยนะ
ลิเวอร์พูลทั้งทีมคุณผู้ชมเดินในสวนสัตว์ที่ไลป์ซิกไปเดินดู
โอ้เหรอ
ยีราฟอันนั้นสล็อตถ่ายยีราฟ
อันนี้ก่อนแมตช์เตะกี่วันวันนึง
ก่อน ไม่ก่อนแป๊บเดียวเลย เพราะเขาบินจำได้ไหมแข่งวันพุธใช่ป่ะพุธกลางคืน
เหรอแผนอะไรอะ อุ้ยไลฟ์ซิกซูนี่ผมเคยเดินผ่านด้วยนะ
ไปไลป์ซิกซู
อ๋อเหรอ
คิดดูแต่คือชนะเลยคอนเทนต์นี้เลยออกได้ไงถ้าไม่ชนะคอนเทนต์นี้ออกไม่ได้
เอาอะไร ถ้าแพ้เนี่ยโดนด่าแน่เลยเนาะ
<laughs> แล้วก็
เขาเอามีจิตวิทยาของเขาเนาะ
แล้วก็แบบไม่หรอกเราว่าเขาให้นักเตะผ่อนคลายเพราะว่าคือในภาพที่ออกมามันดูแบบนักเตะดู
เออ
relax มากเลยนะ
จริงๆไม่น่าจะมีผลเสีย
คือ มีแบบฟานไดเป็นคนถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินดูยีราฟดูช้างไฮยีน่า
อืม ครับ
คือดูแบบดู relax อะ
มีหมูเด้งไหม
ไม่มีเขาไม่มีหมูเด้งเหมือนเรา
อ๋อไม่มีหมูเด้ง
ลืมบอกให้ตัดต่อหมูเด้งใส่ไปด้วยในคลิป
ครับ เออ
<laughs>
บอกใครอ่ะ
เอ็นดู บอก
อ้าวก็เห็นคุณบอกว่าลืมบอกให้ตัดหมูเด้งผมก็งง
ส่งทวิ
หมายถึงคุณบอกใครเหรอ
ส่งไปก็ได้ว่าแบบใส่หมูเด้งไปไหมจะได้ไวรัล
บอกใครอ่ะหมายถึงส่งให้ใครอ่ะ มีบุคคลไหมหรือว่าเป็นแค่องค์กร
หมูเปลี่ยนเรื่องแล้วพอแล้วถึงไหนแล้วเนี่ยนั่นแหละเขาก็พาไปเดินสวนสัตว์กัน
อ่ะ
แล้วก็มีไปดูได้ที่
ที่ไหนฮะ
social media ของสโมสรค่ะ
อ๋อ เอ้ยทำไมพูดกลางๆจังเลยอะ
<laughs> ใช่คุณโมชีดูยังน่ารักเนาะแล้วมีแบบเล่นมุก
ครับ
Nottingham Forest ด้วยนะไปดูไฮยีน่า
อะไร
แล้ว
อ๋อ
ชีมิการ์ดมั้งบอกว่าอะไรนะแบบเนี่ยอ๋อเนี่ยเหรอไอหน้าของ
อ่า อืม
Nottingham Forest เหรอ
ครับ
ไปดูดีน่ารักดี
สรุปคุณ
ฝากดูคอนเทนต์เคอร์ติสโจนด้วยนะคะเดวิดเคอร์ติสโจนส์นะคะ
ส่งหาใครเหรอ